ประสบการณ์ในวงการอุตสาหกรรมมากกว่า สิบแปด ปี ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ Fastener บริษัท ซี บี อาร์ โปรลอง จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย TGR ฐานเกลียวเหล็ก ฐานรากพันธุ์ใหม่
ที่ช่างเรียกใช้
ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง มีการออกแบบเฉพาะและเคลือบชิ้นงาน ด้วยกระบวนการ Hot Dip Galvanize ยึดเกาะดินได้ดีและรองรับน้ำหนักได้มากกว่า มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับเสาเข็มและบริการสุดประทับใจ พร้อมมอบงานที่ดี แข็งแรง งบไม่บานปลาย สะดวก รวดเร็ว ติดตั้งง่าย ไม่มีแรงสั่นสะเทือน ตอบโจทย์เรื่องการก่อสร้างได้ดีที่สุด เลือกฐานรากให้เหมาะสม มั่นคงและปลอดภัย มั่นใจเลือกเข็มเกลียวเหล็ก TGR นึกถึงเข็มเกลียว นึกถึงเข็ม TGR
เข็มที่ช่างเรียกใช้